แม่ค้าขายไก่ตัวเล็กๆต้องเหน็ดเหนื่อยทุกวันเพื่อส่งลูกเรียน แต่ลูกกลับอายแม่ทั้งชีวิต จนวันหนึ่งแม่ล้มลงหน้าร้าน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นจะทำให้คุณน้ำตาซึมและช็อกไปพร้อมกัน คุณคิดว่าลูกจะทำอะไรหรือแม่จะรอดไหม ห้ามพลาดเรื่องราวชีวิตจริงที่เต็มไปด้วยรักความอับอายและความสะเทือนใจนี้ แม่ค้าขายไก่ตัวเล็กๆยืนตากแดดหน้าร้านทุกเช้า มือหยาบกร้านจับมีดหั่นไก่ เหงื่อผสมควันไฟลอยฟุ้ง ลูกชายวัยรุ่นนั่งเรียนหนังสือ ในห้องเล็กข้างหลังร้าน แอร์ไม่มี แค่พัดลมเก่าพัดฝุ่นกระจาย แม่เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อส่งลูกเรียนโรงเรียนดัง แม้ตัวเองจะป่วยหนัก ไอแห้งๆสั่นในอก ลูกชายกลับอายแม่ ไม่เคยบอกใครว่าแม่ขายไก่เหนื่อยขนาดนี้ เพื่อนเห็นแม่หน้าร้าน ก็หัวเราะใส่เบาๆวันหนึ่งแม่ล้มลงหน้าร้าน ไก่ที่เพิ่งหั่นวางบนเขียง ยังรอขายต่อ คนผ่านไปมามองด้วยสายตางุนงง ลูกชายยืนช็อก มือแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรง กลิ่นเลือดและไก่สดปนกัน เขาอยากวิ่งไปแต่เท้าหนัก เสียงหัวเราะของเพื่อนในใจกลับดัง ความอับอายทั้งหมดทับถม ลูกชายยืนตัวแข็ง สายตาจับจ้องแม่ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสับสน เสียงคนเดินผ่านดังแว่ว บางคนพยายามเข้ามาช่วย แต่เขาเหมือนถูกมัดด้วยความอาย ไม่กล้าเอ่ยปาก แม่ยังหายใจแรง มือที่เคยคอยจับมีดหั่นไก่ สั่นเกร็งบนพื้น เหงื่อผสมเลือดไหลลงมือ กลิ่นเลือดคละเคล้าไก่สดทำให้เขาเวียนหัว ความผิดพลาดและความอาย กัดกินใจเขาไม่หยุด เพื่อนบางคนหัวเราะเยาะเบาๆ เหมือนเขาเป็นตัวตลก เสียงหัวเราะนั้นแทงใจ จนอยากหายตัวไป เขาล้มตัวลงข้างแม่ หัวใจเต้นแรง ปากแห้งผาก น้ำตาไหลอาบแก้ม ร่างแม่เริ่มนิ่ง อากาศรอบตัวหน่วง เหมือนทุกเสียงถูกดูดหายไป เขายังจับมือแม่ไว้แน่น แต่ไม่มีแรงพอจะเรียกสติ กลิ่นไก่และเลือดยังไม่จาง ตาเขาเบลอ เห็นทุกสิ่งหมุนวน ความรู้สึกผิดปกคลุมหัวใจ ร้านเล็กๆที่เคยคุ้นเคย ตอนนี้เหมือนหลอน ทุกแสงทุกเงา เหมือนตัดสินเขาอยู่ ลูกชายร้องไห้เงียบ เสียงสะอื้นแหบแห้ง ทั้งชีวิตที่ผ่านมา ความอับอายทุกอย่าง เหมือนกลับมาทวงคืน มือเขาเย็นเฉียบ แม่ไม่ขยับ ใจเขาแตกสลาย ความช็อกครอบงำทุกความคิด เขานั่งคุกเข่าข้างแม่ มือยังจับมือแม่แน่น แต่ความเย็นที่มือแม่ส่งมาทำให้ใจสลาย เหมือนชีวิตของคนที่เขารักกำลังลอยไป เสียงรอบตัวเริ่มเบาลง เสียงรถคนเดินผ่าน ทุกอย่างกลายเป็นฉากหลังเงียบสงัด เหมือนโลกหยุดหมุน เขามองหน้าแม่ เห็นรอยเหงื่อรอยย่น มือหยาบกร้านที่เคยห่มอุ่นให้เขา ตอนนี้นิ่งเงียบไม่ตอบสนอง ความรู้สึกผิดท่วมท้น ภาพความเหนื่อยยากของแม่ ทุกวันที่ขายไก่เพื่อให้เขาเรียน วิ่งวนในหัว และความอายที่เขาเคยมี กลับกลายเป็นความสลดใจ เขาเริ่มร้องให้ดังขึ้น เสียงสะอื้นดังสะท้อนในร้าน ไก่สดบนเขียงยังอยู่ กลิ่นคละคลุ้งกับเลือด ทุกสิ่งเหมือนตอกย้ำความจริง เพื่อนบางคนยืนมอง ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ แต่เขาไม่สนใจอีกแล้ว เพราะสิ่งเดียวที่คิดคือแม่ และความเสียใจที่ทำร้ายเธอ ในหัวเขาเต็มไปด้วยภาพอดีต แม่ลุกขึ้นตอนเช้า ตากแดดหน้าร้าน หอบหิ้วไก่และเงินทุกบาท เพื่อตัวเขาเอง แต่เขากลับเพียงแค่หลบหน้า มือเขาสัมผัสหน้าผากแม่ เย็นชืด และรู้ทันทีว่าความช็อกครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ร่างกายของแม่ แต่เป็นใจเขาเองด้วย เขานั่งกอดแม่ ร้องไห้ไม่หยุด เสียงหัวเราะของเพื่อนและคนรอบตัว ทุกอย่างกลายเป็นความอับอายและความเสียใจ บทขยี้หัวใจ ลมพัดผ่านร้าน ไก่ที่วางอยู่บนเขียงสั่นไหว เหมือนโลกเตือนเขาว่าทุกอย่างผ่านไปเร็วเกินกว่าจะกู้คืน ความตายหรือการล้มของแม่ เหมือนเป็นกระจกสะท้อนชีวิตเขาเองทำให้เขารู้ว่า ความอับอายที่ผ่านมา ไม่ได้สำคัญอะไรเลยเท่ากับความรักและความเสียสละ แต่เขายังไม่รู้ ว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยน หรือจุดจบของชีวิตครอบครัวเขา เขานั่งกอดแม่อยู่บนพื้น น้ำตาไหลไม่หยุด มือแม่เย็นเฉียบ หัวใจเขาเหมือนถูกบีบแน่น ร่างกายแม่เริ่มแข็ง เสียงหายใจเบาบาง ทุกครั้งที่เขาพยายามเรียกชื่อ กลับมีเพียงความเงียบ ความอับอายที่เขาเคยมี ตอนนี้กลับกลายเป็นความเจ็บปวด เกินกว่าที่คำพูดจะบรรยาย ผู้คนรอบตัวเริ่มเบียดเข้ามา แต่เขาไม่สนใจ เพราะสายตาเขาอยู่กับแม่เพียงคนเดียว เขาพยายามพยุงแม่ขึ้น แต่ร่างแม่เบาหวิว เหมือนจะลอยไปในอากาศ หัวใจเขาเต้นแรง ทุกสิ่งรอบตัวเบลอ กลิ่นเลือดและไก่สดยังคละคลุ้ง เหมือนโลกทั้งใบบีบเขาไว้ แม่ค่อยๆหมุนหน้าไปทางเขา ริมฝีปากสั่น แต่ไม่มีเสียง ดวงตาเต็มไปด้วยความรักและความเหนื่อยล้า เขารู้ทันทีว่า ชีวิตของแม่อุทิศทั้งหมดให้เขา แต่เขาเคยเพียงแค่ซ่อนตัวจากความจริง และอับอายต่อทุกสิ่งที่แม่ทำ จู่ๆแม่ลืมตาเบาๆ สายตาอ่อนล้าแต่ชัดเจน เหมือนบอกเขาว่าฉันไม่เสียใจที่ทำเพื่อเธอ เขาก้มลงแนบหน้ากับมือแม่ น้ำตาไหลริน ความเสียใจและความสำนึก ปะทุเป็นพายุในใจ เสียงหัวเราะที่เคยเยาะเย้ยเขา ตอนนี้เหมือนเสียงแผ่วเบา ไม่สำคัญอีกต่อไป สิ่งที่สำคัญคือแม่อยู่ตรงหน้าเขา โลกภายนอกเหมือนถูกลบเลือน ร้านเล็กๆกลายเป็นห้วงเวลาแคบ มีเพียงเขาและแม่ และความจริงที่เขาไม่อาจหนีได้อีก แม่ยิ้มเบาๆ น้ำตาไหลปนรอยย่นบนหน้า เขารู้สึกเจ็บปวดและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน เหมือนถูกลงโทษและให้อภัยไปพร้อมๆกัน เขากอดแม่แน่น หัวใจร้าวแต่เต็มไปด้วยความรัก ทุกความอับอายที่ผ่านมา ตอนนี้ไม่มีความหมายอะไรอีก แต่แล้ว เสียงคนร้องกรีดดังขึ้น ร่างแม่สั่นสะท้าน เขายังจับมือแม่แน่น แต่รู้ว่าสิ่งที่จะเกิดต่อไป จะทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงกรีดนั้นดังลั่น ลูกชายเงยหน้าขึ้น พบคนแปลกหน้าจ้องมาที่แม่ ร่างแม่สั่นสะท้านราวกับลมพายุ เขารู้ทันทีว่าความช่วยเหลือมาไม่ทัน มือเขากำแน่น หัวใจเต้นแรง แต่สายตาแม่ค่อยๆหลับลง เหมือนโลกของเธอกำลังดับลงช้าๆ เขาร้องเรียกชื่อแม่ เสียงแตกสลาย น้ำตาไหลพราก ทั้งความสำนึกทั้งความอับอาย พุ่งเข้ามาพร้อมกัน ร่างแม่เริ่มอ่อนแรง หัวใจเขาเหมือนหยุดเต้น ไอเย็นและความเงียบครอบงำร่างกาย ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนลอยขึ้น ไก่บนเขียงเลือดควันไฟ ทุกอย่างกลายเป็นเงา เขากอดแม่แน่น อยากดึงเวลาหยุด แต่ไม่สามารถ ทุกอย่างกำลังพาแม่จากเขาไป สายตาแม่เบลอ เหมือนพยายามบอกบางอย่าง ริมฝีปากสั่น แต่ไม่มีเสียง ลูกชายได้ยินเพียงความคิดของตัวเอง แม่ฉันขอโทษฉันไม่เคยรักแม่พอ หัวใจเขาแตกสลาย ร่างแม่เริ่มเย็น มือที่เคยอบอุ่นและหยาบกร้าน ตอนนี้นิ่งสนิท เขาร้องไห้จนหมดแรง ผู้คนรอบตัวเริ่มเข้ามา แต่เขาไม่สนใจ เพราะหัวใจเขาติดอยู่กับแม่ กับความรักและความเสียสละที่เขาเพิ่งเข้าใจ ร้านไก่เล็กๆที่เคยเต็มไปด้วยชีวิต ตอนนี้เหมือนถูกดูดกลืนความเงียบ เพียงความว่างเปล่า และร่างแม่ที่อยู่ตรงหน้า เขานอนกอดแม่ น้ำตาไหลไม่หยุด ความอับอายความผิดพลาดที่ผ่านมา ทั้งหมดกลายเป็นความเศร้าที่ไม่สามารถแก้ไข และในใจของเขา มีเพียงความเสียใจและความรักที่สายเกินไป โลกข้างนอกยังคงหมุนต่อไป แต่หัวใจเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ลูกชายยังคงกอดแม่แน่น น้ำตาไหลปริ่มแก้ม เสียงหัวใจแม่หยุดนิ่ง แต่ความรักของแม่ยังคงอยู่ในใจเขา เขาลุกขึ้น เช็ดน้ำตา มองไปรอบร้านไก่ที่เงียบสงัด ทุกสิ่งเหมือนหยุดเวลาไว้ตรงนั้น เขานึกถึงทุกวันที่แม่ทำงานหนัก ร้อนแดดหนาวฝน เพื่อให้เขาได้เรียนได้มีชีวิตที่ดีกว่า ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว ความอับอายที่ผ่านมา ความเย่อหยิ่งและความลำบากใจ ไม่สำคัญอีกต่อไป สิ่งที่สำคัญคือรักและความเสียสละของแม่ เขาลุกขึ้นเก็บไก่ที่แม่เคยหั่น ทำความสะอาดร้าน ด้วยมือสั่นและหัวใจที่หนักแน่น สัญญากับตัวเองว่า จะไม่ปล่อยให้ความเหนื่อยของแม่สูญเปล่า แสงแดดสาดเข้ามาอีกครั้ง อบอุ่นแต่ต่างจากเดิม เหมือนบอกเขาว่า ชีวิตยังต้องเดินต่อ แต่บทเรียนที่แม่ให้ จะอยู่กับเขาตลอดไป เขายืนมองร้านเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและความรัก และแม้แม่จะจากไปแล้ว ความทรงจำและความรักของแม่ จะเป็นแรงผลักดันให้เขาเดินต่อไป